ยอร์ชวอชิงตันที่เป็นคนที่ชนะอังกฤษเนี่ยเป็นนายพลมีความสามารถมากเลยแต่ยอร์ชวอชิงตันเขาเตือนว่า ระวังนะ การตั้งพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันอาจจะดีคนนั้นลูกหลานอาจจะเลวก็ได้เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนใช้คำว่า Republic ให้เป็นเรื่องประธานาธิบดีและอันนี้ก็ไม่ใช่ของใหม่นะครับที่อังกฤษเองเมื่อเขาทนพระเจ้าแผ่นดินไม่ไหวนะครับสมัยนั้นเรียก Glorious Revolution เอาเอาพระเจ้าแผ่นดินไปไปตัดพระเศียรแล้วก็ประกาศตัวมีประธานาธิบดี บ้านเมืองเนี่ย ก็เหมือนกับเหมือนเหมือนกับครอบครัว ครอบครัวต้องมีหัวหน้า บ้านเมืองก็ต้องมีหัวหน้านี่หัวหน้าเนี่ยทำยังไงถึงจะเลือกหัวหน้าที่ดีได้อันนี้กลับไปสมัยพุทธเจ้าตรัสไว้ในอคัญญสูตรเลยนะครับว่าคนมาอยู่ร่วมกัน ที่แรกก็รักใคร่กันทีหลังก็ตีตีต่อแยกแย่งกันก็เลือกคนหนึ่งให้ไปเป็นหัวหน้าเรียกว่ามหาสมมติ ท่านผู้นี้เป็นหัวหน้า แล้วให้เป็นราชาราชาเนี่ยแปลว่าทำให้คนยินดีนะครับที่เมื่อเลือกขึ้นมาแล้วก็ต้องวางกฎวางเกณฑ์ให้ทำไงให้หัวหน้าเรานำเราจริงๆหัวหน้าเราทำประโยชน์ให้เราจริงๆหรือถ้ากลับไปหาอริสโตเติลนะฮะอริสโตเติลก็สอนการปกครองท่านบอกคนเดียวปกครองเนี่ยดีที่สุดแต่ขณะเดียวถ้าเลวร้ายก็เลวร้ายที่สุดเรียกว่าทรราชเป็นพระเจ้าตัวนี้ที่เรียกว่าราชา แต่ไม่ดีเรียกว่าทรราช รองลงมาเนี่ยคณะบุคคลปกครองคณะบุคคลปกครองโอลิการกีนะครับพวกนี้อาจจะทำชั่วได้น้อยกว่าคนเดียวมันต้องแบ่งความชั่วกันแต่ทำดีก็ทำได้น้อยกว่าคนเดียวเพราะมันต้องแข่งขันกัน แล้วลงมาอันสุดท้ายเนี่ยเรียกเรียก democracy democracy นี่คนทั้งส่วนใหญ่ปกครองแต่คนใหญ่ปกครองไม่ได้เรื่องแล้วอย่างน้อยมันก็แบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์ไม่ได้คนแต่ถ้าที่ดีเรียก polity คนส่วนใหญ่ปกครองนี่อันนี้ถ้ากลับไปหาอริสโตเติลนะครับพูดโดยสรุปคือว่าทุกสังคมต้องมีผู้ปกครองบ้านปกครองเมืองยกตัวอย่างอย่างอังกฤษนี่ก็มีพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษทีนี้คนอังกฤษโยกย้ายไปอยู่อเมริกามากขึ้นไม่คนอังกฤษอย่างเดียวคนเยอรมันคนอะไรต่างๆมาอังกฤษเขาปกครองแบบเป็นปกครองเมืองขึ้นรีดราทาเรนเขาคนในอเมริกาเขาเลยปฏิเสธพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษเดิมทีเดียวคิดจะตั้งพระเจ้าแผ่นดินนะครับยอร์ชวอชิงตันที่เป็นคนที่ชนะอังกฤษเนี่ยเป็นนายพลมีความสามารถมากเลยแต่ยอร์ชวอชิงตันเขาเตือนว่า ระวังนะ การตั้งพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยมันอาจจะดีคนนั้นลูกหลานอาจจะเลวก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนใช้คำว่า Republic ให้เป็นเรื่องประธานาธิบดี และอันนี้ก็ไม่ใช่ของใหม่นะครับที่อังกฤษเองเมื่อเขาทนพระเจ้าแผ่นดินไม่ไหวนะครับสมัยนั้นเรียก Glorious Revolution เอาเอาพระเจ้าแผ่นดินไปตัดพระเศียรแล้วก็ประกาศตัวมีประธานาธิบดีแต่เขาเรียกว่า Lord Protector แต่มันก็อยู่ไม่รอดเช่นเดียวกันนะครับที่ฝรั่งเศสก็มีพระเจ้าแผ่นดินมาจนทีหลังเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้เรื่องเขาก็เอาตัดพระเศียรท่านซะหลุยที่สิบหกนะครับแต่ตัดพระเศียรท่านแล้วก็ ฆ่าฟันกันวุ่นวายตั้งตัวเป็นประธานาธิบดีแต่ไม่ทันไม่ทันอะไรนโปเลียนก็มานโปเลียนเป็นคนแรกนะครับยึดครองแทบทั้งยุโรปเลย เมื่อนโปเลียนไปแล้วก็กลับมาเป็น Republic อีกแต่ก็ไปไม่รอดหลานนโปเลียนกลับมายึดอำนาจอีกครับพระเจ้านโปเลียนที่สามพระเจ้านโปเลียนที่สามเนี่ยครับเคยส่งราชทูตมาเฝ้ารัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ก็ส่งราชทูตไปเฝ้านโปเลียนที่สามคือปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับเราจะเอาประธานาธิบดีหรือจะเอาพระเจ้าแผ่นดินก็แล้วแต่เลือกมันอยู่ที่ที่เหมาะสมประธานาธิบดีที่เหมาะสมก็สมควรพระเจ้าแผ่นดินที่เหมาะสมก็สมควรสหรัฐอเมริกานี่มีประธานาธิบดีมาตลอดนะครับเลือกทุกสี่ปีเลือกสำหรับผมเนี่ยมีดีอยู่คนเดียวครับแฟรงกี้โรสเวลล์คนนี้เป็นพระเจ้าแผ่นดินได้เลยครับเป็นผู้ดีสารพัดเลยได้รับเลือกถึงสี่หนนะครับแล้วแกฉลาดครับทำอะไรก็ตามคิดเพื่อประโยชน์บ้านเมืองอย่างเดียวไม่คิดประโยชน์ตัวเลยคนเดียวที่ผมเห็นที่อเมริกันมีมานะครับเพราะฉะนั้นประธานาธิบดีส่วนใหญ่ก็สมัยนี้นะครับก็ขึ้นอยู่บริษัทข้ามชาติมาคุมนี่กรณีของเราเนี่ยเรามีพระเจ้าแผ่นดินมาอย่างน้อยๆเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยปีผมรักษาไว้ดีกว่าไม่รักษาไว้ตามความเห็นของผมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าก็ปรึกษากันฝ่ายหนึ่งมีจอมพลปพิบูลสงครามเป็นหัวหน้ามันสมควรให้มีฝ่ายหนึ่งมีอาจารย์ปรีดีพนมยงค์หัวหน้าสมควรให้มีเพราะมีเอาไว้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเมืองแต่พระเจ้าแผ่นดินควรจะอยู่ใต้กฎหมายเท่าคนอื่นหมดและทำอะไรต่างๆเพื่อประโยชน์ของราษฎรมากกว่าตัวเองเรื่องนี้นะครับยอร์จออร์เวลซึ่งเป็นนักเขียนหัวก้าวหน้ามากเลยนะครับเขาพูดเลยมีพระเจ้าแผ่นดินดีกว่าไม่มีแต่พระเจ้าแผ่นดินควรจะมียศถาบรรดาศักดิ์โอฬารึกแต่ต้องไม่มีอำนาจ ไม่เกี่ยวข้องเงินทองนี่ ยอร์จออร์เวลกล่าวเขาบอกขนาดยุโรปฝ่ายขวาจัดนะครับฮิตเลอร์ขึ้นมาเป็นใหญ่ที่เยอรมันเนี่ยพังเลยครับมุสโสลินีเป็นใหญ่อิตาลีพังไม่ได้มากเพราะมุสโสลินียังมีพระเจ้าแผ่นดินแม้พระเจ้าแผ่นดินเวลานั้นจะไม่มีอำนาจราชศักดิ์อะไรต่างๆแล้วแต่ก็ยังคานอำนาจไว้ได้เนี่ยนี่จอร์จออร์เวลเขาชี้ให้เห็นว่ามีดีกว่าไม่มีเนี่ยหลายประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดินนะครับโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยเป็นไปโดยพระเจ้าแผ่นดินอยู่ใต้กฎหมายทั้งนั้นที่ที่อยู่รอดมาทุกวันนี้อย่างพระเจ้าแผ่นดินสวีเดนนะครับผมเคยไปสวีเดนเลยแล้วตอนที่ผมรับรางวัล Alternative Nobel เนี่ยรับที่รัฐสภาสวีเดนพวกสสเขาก็เลี้ยงข้าวของวันผมสวีเดนเป็นเป็นประเทศที่มีสสผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับแล้วผู้หัวก้าวหน้ามากผมก็ถามทำไมรักษาพระเจ้าแผ่นดินไว้เขาบอกเขาเองไม่อยากรักษาหรอกแต่ชาวบ้านต้องการ เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันไม่ใช่ต้องการ เพียงรัฐศาสตร์อย่างเดียวมันต้องการความศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ต้องการอะไรต่างๆมากมายผมก็ถามว่าแล้วทำไมไม่ไม่ไม่อยากมีพระเจ้าแผ่นดินเขาบอกพระเจ้าแผ่นดินท่านคบเฉพาะคนรวยท่านไม่คบคนจนแต่พระเจ้าแผ่นดินที่ดีควรจะออกไปเยี่ยมคนยากคนจนแท้จริงสิไม่ใช่ไปเยี่ยมเฉยๆไปเขาเดือดร้อนยังไงบ้างแต่แม้กระทั่งเขารักษาไว้แต่พระเจ้าแผ่นดินสวีเดนมีอำนาจน้อยท่านต้องการที่จอดรถที่หน้าพระราชวังเขาเขาถวายที่จอดรถให้หกคันท่านขอเกินนั้นเขาไม่ให้ครับนี่คนก็ยิ่งรักพระเจ้าแผ่นดินมีอำนาจน้อยคนก็ยิ่งรักประเด็นอยู่ตรงนี้ครับแล้วผมอยากจะเรียนนะครับรัชกาลที่ห้าท่านปรับแปลงการปกครองแต่ก่อนมันมีวังหน้านะครับ เมื่อเลิกวังหน้าแล้วเนี่ยท่านมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็เอาเอาอย่างอังกฤษนะมีมีรัชทายาทรัชทายาทองค์แรกเนี่ยสมเด็จพระบรมเรียกสมเด็จพระบรมองค์ใหญ่นะครับเจ้าฟ้ามหาวชิรญหิตเมื่อพระชนสิบห้าในหลวงรัชกาลที่ห้าเขียนลายพระหัตถ์เตือนเลย ว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะ ถ้าหวังรวย ให้ไปเป็นเศรษฐี ถ้าขี้เกียจให้ไปบวชพระ เป็นพระเจ้าแผ่นดินต้องขยัน และต้องจนมีอย่างเดียวมีประโยชน์ที่รักษาบ้านรักษาเมืองไว้ได้ ต่อไปภายหน้าคนก็จะชื่นชมสรรเสริญตอนนั้นทัศนคติท่านกับพระท่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่รัชกาลที่ห้าไปอ่านดูได้เลยครับเพราะฉะนั้นผมถึงเตือนว่าพระเจ้าแผ่นดินที่ดีจะต้องทำประโยชน์เพื่อราษฎรยิ่งมาสมัยนี้แล้วเนี่ยพระราชกรณียกิจต่างๆต้องโปร่งโปร่งใสตรวจสอบได้ถ้าอย่างนี้แล้วแล้วก็พระเจ้าแผ่นดินสถาบันกษัตริย์อยู่ได้ตลอดไปแล้วพอผมก็เคยบอกตลอดเวลานะครับสถาบันกษัตริย์เนี่ยเปราะบางและคนที่เอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาใช้เนี่ยหนึ่งสองไม่มีประโยชน์กับผู้ปกครองครับมันรังแกผู้ผู้คนหมดมันหาว่าไม่จงรักภักดีเนี่ยเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แล้วรับสั่งเลยว่าใครเอามาตรานี้มาใช้เนี่ยรังแกพระองค์ท่านเป็นส่วนพระองค์ และทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมเสียอันนี้ประกาศชัดเจนเลยครับ แต่รัฐบาลต่างๆมันอ้างมันจงรักภักดีแต่มันก็ไม่ทำนี้ครับประยุทธ์ยิ่งแล้วใหญ่เลย ผมอยากจะเตือน
ถ้า เขาบอกว่าวิจารณ์พระเจ้าอยู่หัวว่าผิด ให้ขอทราบว่าผิดตรงไหนถ้าไม่ทราบเดือดร้อน ฉะนั้นก็ การวิจารณ์เรียกว่าละเมิดพระมหากษัตริย์ให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละเมิดผิดเขาก็ถูกประชาชน บอม ขอให้รู้ว่าเขาวิจารณ์อย่างไรถ้าเขาวิจารณ์ถูกเขาไม่ว่า แต่ถ้าวิจารณ์ผิดไม่ดี แต่เมื่อบอกว่าไม่ให้วิจารณ์ละเมิดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญว่าอย่างนั้น ก็ลงท้ายก็เลยพระมหากษัตริย์ลำบากแย่อยู่ในฐานะลำบากเพราะแสดงให้เห็นว่าถ้าไม่ให้วิจารณ์ ก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวเสีย พระเจ้าอยู่หัวเป็นคนไม่ดี
แต่ก่อนเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นเจ้าชีวิตแผ่นดินทั้งหมดเป็นของท่านชีวิตทั้งหมดเป็นของท่านเพราะฉะนั้นความร่ำรวยแน่นอนเจ้าแผ่นดินต้องร่ำรวยมากกว่าคนอื่นนี่เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วชัดเจนเลยนะครับว่าพระเจ้าแผ่นดินอยู่ใต้กฎหมายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่พระเจ้าแผ่นดินเคยเป็นใหญ่ก็รัฐบาลต้องดูแลทั้งหมดแม้จะใช้คำทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่อังกฤษเขาใช้คำว่า crown property crown คือคือคือของกษัตริย์ทั้งหมดที่อังกฤษก็เหมือนกันครับ รัฐบาลดูแลทั้งหมดเลยทรัพย์สินส่วนพระองค์จำนวนน้อยทรัพย์สินส่วนพระองค์ก็ต้องต้องเสียภาษีต้องต้องต้องชัดเจนแยกกันเพราะฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินที่ดีรวยมากไม่ได้ถ้ารวยมากแล้วเนี่ยคนอื่นก็ต้องจนมากไอ้ความรวยความจนมันเป็นมันสัมพัทธ์กันแต่มีคนรวยมากแต่มีคนจนมากอย่างที่อเมริกานี่เรายกย่องกันเนี่ยคนรวยมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนยากไร้ในอเมริกามีถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราเรามองไม่เห็นอันนี้กัน เราเนื้ออเมริกาดีกว่าเรานั่นไม่ได้มีพระเจ้าแผ่นดินด้วยซ้ำไปนะครับ พระราชา อันเป็นที่พึงปรารถนาราษฎร ทรงไว้ซึ่งพระราชอิสริยยศ แต่ ยิ่งปราศจากทรัพย์สินคารมากเท่าไหร่คนจะนับถือมากเท่านั้น เมื่อรัชกาลที่เก้านะครับเสวยราชใหม่ๆเนี่ย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์รัฐบาลคุมหมดรัฐบาลคุมทุกอย่างเลยนะครับพระเจ้ารัชกาลที่เก้าเนี่ย จอมพลปเป็นใหญ่นะครับพวกเรารักในหลวงมากเพราะจอมพลปเนี่ยท่านให้ในหลวงอยู่เฉพาะในวังปีหนึ่งให้ไปอยู่หัวหินได้เดือนหนึ่งไม่ไปไปไหนเลยจะซื้อรถยนต์คันก็ต้องขอรัฐบาลรัฐบาลคุมทั้งหมดเนี่ยแบบนี้คนจะรักในหลวงมากครับพอในหลวงเริ่มรวยขึ้นมาอะไรเข้ามาคนก็ ธรรมดาคนรวยต้องมีคนอิจฉาค้าขายกันเหมือนกันคนยิ่งค้าขายมากยิ่งรวยมากคนอิจฉามากเพราะฉะนั้นผมต้องระวังครับถ้าต้องการรักษาสถาบันกษัตริย์จะต้องระวังความรวยอย่างหนึ่ง อำนาจอย่าง ไม่มีเลยเนี่ยประเสริฐที่สุด หรือถ้ามีให้มีน้อยที่สุดดีที่สุดตามทัศนคติของผมนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะไปเอาไปคิดดู ถูกกว่าคือมึงไม่ต้องเสียเงินไปโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งสืบสันตติวงศ์มานะครับและรักษาพระราชจรรยา ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม ที่ผมบอกไง ยิ่งจนเท่าไหร่ยิ่งไม่มีอำนาจมากเท่าไหร่คนจะรักมากเท่านั้นเพราะสถานกษัตริย์นั้นในสมัยปัจจุบัน ต้องเป็นธงชัยเป็นสัญลักษณ์ของแผ่นดินเท่านั้นเองไม่เข้ามาก้าวก่ายกิจการใดๆทั้งสิ้น เขาบอก the king can do no wrong เพราะไม่ว่าท่านจะทำอะไรต้องมีคนสนองราชโองการทำผิดอะไรไม่ได้เลยแต่ตอนนี้สมัยนี้ไอ้รัฐบาลชั่วๆนี่มันบางทีมันก็สั่งบนเบื้องบนสั่งมาเนี่ยอันตรายมากครับถึงแม้ท่านสั่งเราก็พูดไม่ได้ต้องปกป้องท่าน รัฐบาลที่ดีต้องเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้รัฐบาลที่มันเลวร้าย ทำอะไรต่างๆเสียเสียถึงในหลวงหมด จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยศาสนาโรมันคาทอลิกเนี่ย บิชอปต่างๆสังฆราชต่างๆเนี่ยพระสันตะปาปาเป็นคนตั้งรวมทั้งที่เมืองไทยด้วย จีนเขาไม่ยอมเลยครับคาทอลิกอยู่ในเมืองจีนได้แต่การตั้งสังฆราชจีนเขาต้องตั้ง เขาหาว่าเป็นการก้าวก่ายจากนอกประเทศต้องเข้าใจนะครับสำหรับเมืองไทยแล้วเนี่ยสังฆราชบาทหลวงต่างๆนี่วาติกันตั้งทั้งนั้นแล้วก็พวก โปรเตสแตนต์เขามีสังฆราชบาทหลวงเขาก็เลิกกันเป็นทั้งนั้นที่เรื่องของคณะสงฆ์เนี่ย เพราะว่าคณะสงฆ์ไปใกล้ชิดกับราชสำนักมากเกินไปถ้าใกล้ชิดพอสมพอควรเนี่ยสมควร คือพระรับราชคณะก็เพื่อเข้าไปในวังเพื่อจะได้ไปสอนในหลวงนี่สำคัญมากนี่พอทีหลังนี่พระไม่ได้เข้าไปสอนในหลวงแล้วแล้วก็รับยศถาบรรดาศักดิ์กันเพื่ออวดอัครฐานกัน แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับพาณิชย์ พุทธพาณิชย์ต่างๆมันเลอะเทอะมากครับเพราะฉะนั้นผมว่าต้องต้องแยกกันให้ชัดเจนนะครับ